จูลี่ออสการ์และทีน่าพร้อมเริ่ม challenge แล้ว
Okay.
ดูเหมือนว่าออสการ์อยากเริ่มก่อน เออดูเหมือนมีบางอย่างที่น่ารังเกียจอยู่ข้างใน เอ้ยหัวหอมเหรอน่าขยะแขยงอะฉันเกลียดมันต้องกินจริงๆเหรอเออก็ได้ฉันไม่กลัวหัวหอมโง่ๆหรอกไปกันเลย ฉันทำได้ เอ้ย เธออยากกินไหม เร็วเข้า
Hey!
เธอต้องกินให้หมดนะ ก็ได้ฉันรู้แล้วฉันทำได้ โอ้ยน่าขยะแขยง ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าทำได้ยังไงอะ ฉันอยากร้องไห้แต่ไม่ใช่นะฉันแสบตา โอ้ยังมีอีกตั้งหลายหัวเลยฉันกินไม่ไหวแล้ว โอ้จริงเหรอเนี่ย อะไร ยังมีอีกหัวเหรอไม่ล่ะฉันไม่กินแล้วไม่มีทางโอ้ฉันจะไม่ไหวแล้วมันออกมาแล้ว โอ้โทษทีฉันกั้นไม่ไหวนะสาวแต่ดูเหมือนว่าจะมีอีกลูกหนึ่งโอ้ไม่นะ เอ้าอย่านะฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วฉันเหลือต้องทำยังไงปิดปากเขาไว้ด้วยเทป เงียบไว้นะออสการ์ แบบนี้เธอต้องไม่เลอะแล้ว โอ้เขายังชั่ว ดูเหมือนว่าฉันถึงตาฉันแล้ว งั้นก็มาเปิดกัน โอ้ว้าวมันคือเค้กสายรุ้ง ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันชอบมันที่สุด หอมด้วย ฉันอยากกินบ้างอย่าเข้ามาใกล้นะออกไปเลย ตอนนี้ตาฉันกินแล้วใส่รุ้งแสนวิเศษอะไรอีกอะ แบ่งเราบ้างนะ ไม่มีทางหรอกฉันบอกแล้ว ครั้งหน้าอาจแบ่งก็ได้ โอ้ เป็นสายรุ้งที่อร่อยสุดๆแล้วข้าวที่หน้าเปิดได้แล้ว
Cool.
โอเคงั้นมาดูกัน เออมันคืออะไรอะ น่าสนใจจังผงนี้กินได้หรือเปล่าเนี่ย มีไว้ทำอะไรอะ มันช่างน่าสงสัยน่าหลงไหลเหลือเกิน ฉันรู้สึกว่าอยากนอนนะ เออแล้วเข้าตอนสิทีน่าไปอะไรไป ดูเหมือนว่าผงนี้มีอะไรแปลกๆนะ ออสการ์มันเขียนว่าอะไรโอ้ผงทำให้ง่วงเหรออะไรกันเนี่ยทีน่าตื่นเหมือนเจ้าหญิงนิทานเลย จะปลุกเธอได้ยังไงกันนะ โอ้ฉันรู้แล้วต้องทำยังไงฉันมีของ ตอนนี้แหละได้เวลา ฮะมันคืออะไรกันเนี่ยเหม็นมากเลย รู้อะไรไหมเธอได้ผงนอนหลับอ่ะอ๋อจริงด้วยเข้าใจแล้ว นี่ฉันมีไอเดียแล้วอยากแกล้งคนไหมล่ะ อย่าทำแบบนั้นนะเพื่อนๆฉันคิดว่าฉันเดาได้แล้วทุกเธอทำอะไร ดอกกุหลาบแสนสวย กลายเป็นดอกไม้วิเศษ ใส่ผงลงไปแล้วก็ลงมือได้ นี่
Cool.
จูลี่ วันนี้เธอสวยมากเลย นี่สำหรับเธออ๋อน่ารักจังเลยออสการ์ ขอบคุณนะ หอมมากด้วย อ๋อ อ๋ออะไรอ่ะ เออไม่ใช่ที่เค้กนะ เอาเค้กมา โอ้ใช่แล้วมันของเรา แล้วเข้ามากินกันเถอะ โอ้พวกเธอนี่ โอ้นี่มันอร่อยมาก ตู้เซฟใหม่ยูฮูดูเหมือนว่าครั้งนี้ทีน่าอยากเริ่มก่อน
Okay.
งั้นก็โชคดีนะ มาดูกันว่ามีของอะไรอร่อยรออยู่ อะไรอะ มะนาวเหรอ
Oh no!
ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะฉันไม่อยากกินนะ ให้กัดเลยเหรอ มีเปลือกด้วยนะ โอ้ก็ได้ โอ้ยมันเปรี้ยวมากเลยนะฉันเป็นตะคริวไปแล้ว ดูสิ ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ หืมอย่าหัวเราะฉันสิ ฉันอยากเห็นพวกเธอเคี้ยวมะนาวบ้าง ออสการ์เปิดได้แล้ว ก็ได้ตอนนี้แหละ เออ อะไรมันเปิดไม่ได้อะ ฉันว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่าง แล้วเข้า โอ้ เปิดได้แล้วดูสิ ขอบคุณขอบคุณสาวๆ เอาละ โอ้ดูนี่สิ เครื่องดื่มแก้วนี้เป็นของฉัน นี่ออกไปเลยนะ อย่าเข้าใกล้ ฉันไม่แบ่งใครทั้งนั้น โอ้กลิ่นหอม แล้วเข้าจูลี่เปิดเซฟ อยากรู้จังเลยคืออะไรอ่ะ โอ้มันดูเหมือนกล่องอะไรสักอย่างอ่ะ มีไส้อยู่ข้างในด้วย น่าสนใจจัง แต่ทำไมฉันต้องการมันด้วย ฮะ แต่ว่ามันไม่เข้ากับชุดฉันเลย โอ้มีนาฬิกาอยู่ด้วย อาจเป็นนาฬิกาจับเวลาก็ได้นะ แปลกจัง เอาล่ะ ฮะ พวกเธอเป็นอะไรกัน เวลาหยุดเหรอ จริงอะโทษทีนะ แต่ฉันต้องการเครื่องดื่มแก้วนี้ออสการ์ และก็ขนมด้วย โอ้อร่อยจังเลย และก็ขนมอร่อยๆนี้ด้วย มันต้องเป็นของฉันทั้งหมด อร่อยมาก นาฬิกานี่มันวิเศษจริงๆ ทีน่าฉันเกือบลืมเธอไปเลย หืม ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง โอ้จูลี่อย่าเล่นอะไรแผลงๆสิ ตอนแรกเธอก็ดื่มเครื่องดื่มไปแล้ว ตอนนี้เธอแกล้งพวกเขาอีกเหรอ แต่ตอนนี้ฉันต้องแปลงโฉมให้ออสการ์ ได้เวลา เธอแต่งหน้ามานานแค่ไหนกันเนี่ยจูลี่ อยากรู้จังเลยว่าเธอจะแต่งยังไง ฮะ แบบนี้ออสการ์ต้องดูหรูเลิศ ฮะนาฬิกาวิเศษฉันอยู่ที่ไหนอะ บูม ยินดีต้อนรับสู่ความจริงนะทุกคน หวังว่าจะชอบนะเซอร์ไพรส์ของฉันอ๋ออะไรอะ อะไรเครื่องดื่มของฉันน่ะ ฮะถือเธอสิตลกจัง ดูเธอก่อนสิ อะไรอะ เกิดอะไรขึ้นกับหน้าของฉันเหมือนตัวตลกเลย ดูกระจกก่อนสิ อะไรอะอ๋อ เออฝันร้ายชัดๆอ่า เออ เอาล่ะพร้อมสำหรับ challenge ต่อไปหรือยัง
One, two, three, four, five.
ออสการ์เธอได้เปิดก่อน แต่ว่าไม่จูลี่เปิดคนแรก อดใจไม่ไหวแล้วในตู้เซฟของฉันคืออะไร โอ้พริงเกิลบะหมี่เหรอ มันอร่อยมากๆ ต้องคีบคำใหญ่ๆออกมา แบบนี้ดูนี่สิ เอาใช่แล้วเราไม่ไหวแล้วอยากกินให้หมด นี่อย่ามองนะ เออฮะเธอตลกมากเลย ดูตัวเองก่อนสิมีแต่อาหารนะ ฮะฉันไม่สนหรอก ก็มันอร่อยมากๆ อืม มีความสุขจัง เออแล้วใครต่อล่ะ ตาเธอแล้ว ใช่แล้วตาฉันเอง มันคือ ซอสพริกซาบาสโกจะกินได้ยังไงอะ ฉัน ฉันต้องกินมันจริงๆเหรอ มันเผ็ดมากนะ เออ ก็ได้ ฉันไม่กลัวความยากลำบากซอสแค่นี้ฉันไม่กลัวหรอก ฉันทำได้ เออ มันก็แค่หยดเดียว โอ้ยเผ็ดเด้อนี่มันซอสอะไรกันเนี่ย โอ้ไม่เอานะออสการ์อย่ามาอ่อนนะ ขอฉันเปิดตู้เซฟก่อนนะ โอ้ดูนี่สิ สวยจังเลย ฉันชอบหิมะ มันดูวิเศษมาก ลูกแก้วลูกนี้ก็สวยมากด้วยทำอะไรได้อ๋อ เย็นจังเลยอะ เอาไม่นะ ฉันทำมันแตก ดูเหมือนว่าอะไรเกิดขึ้นด้วยอ๋อหนาวอะ ทำไมมันหนาวจัง แต่ฉันไม่เป็นไร เออเกิดอะไรขึ้นกับทีน่าจูลี่ก็ด้วย ทำยังไงดีแข็งไปหมดแล้ว ฉันต้องช่วยพวกเธอด้วยซอสพริกตาบาสโก ตอนนี้ต้องทำให้มันร้อนขึ้น เออ ฮะ โอ้ออสการ์มันได้ผลจริงๆ แต่ดูเหมือนว่าออสการ์กินซอสพริกมากเกินไปแล้ว จูลี่จะต้องช่วยเพื่อนของเธอนะ โอ้ดอกกุหลาบสวยจังเลย แต่เพื่ออะไร อ๋อเธอฉลาดมากเลยจูลี่ สวัสดีทุกคน เรามี challenge อาหารจานใหญ่กลางและเล็ก ที่นั่นมีบรอกโคลีอยู่ใต้ฝาน่าขยงออสการ์ก็มีเหมือนกัน ส่วนจูลี่ได้เล็กจิ๋วที่สุด งั้นเธอต้องเริ่มก่อนเพราะเธอโชคดีมาก ก็ได้อะงั้นฉันจะกินก่อนนะเพราะมันเล็กที่สุด มันต้องผ่านไปอย่างรวดเร็ว ถึงจะเล็กก็ตาม แต่ฉันก็รู้สึกถึงมันอยู่ดีอะพวกเธอหัวเราะอะไรกันเนี่ยอ๋อฉันมีบรอกโคลีอยู่ที่ปากงั้นเหรอ เดี๋ยวทำความสะอาดเดี๋ยวนี้ล่ะ เอาล่ะเรียบร้อยแล้ว ใครต่อไปอะ เฮ้อไม่ใช่ฉันนะ ทีน่าต่างหากเร็วเข้าจัดการเลยเพื่อน
Fine.
โอ้ยฉันไม่ชอบบรอกโคลี่เลยอ่ะ มันแย่มากแถมกลิ่นก็เหม็นเขียวด้วย งั้นมันลอง เออน่าขยะแขยงฉันไม่อยากกินมันอีกแล้วอะ ค่ะ ออสการ์นายหัวเราะอะไรกันเนี่ยนายมีอันที่ใหญ่ที่สุดนะ เร็วเข้าอย่าเพิ่งดีใจสิ เดี๋ยวฉันจะจัดการของฉันให้เร็วที่สุด คอยดูนะ ถึงมันจะยากก็ตามเถอะ แต่ฉันต้องทำให้ได้ เห็นไหมกินหมดแล้ว เออ ก็ดีใจที่เล่นกับพวกเธอนะ ไปก่อน เอ้ย ไม่ปล่อยฉันเหรอแต่ว่าฉันต้องกินสินะ อย่าเพิ่งกดดันสิ
Fine.
ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างอะ มีไอเดียเจ๋งๆแล้ว
Bingo.
ถ้าฉันคั้นเป็นน้ำบรอกโคลี่ล่ะ What? นี่มันต้องสนุกแน่ เพราะฉันแข็งแรงฉันทำได้ เป็นไงฮะตลกจัง บางทีน้ำผักจะยากน้อยกว่าบรอกโคลี่สีเขียวๆก็ได้นะ เป็นไงเยอะมากเลย ฉันเริ่มเหนื่อยนิดหน่อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้ได้เวลาลอง เอ้ย น่ากลัว ออสการ์แล้วนายชอบน้ำบรอกโคลี่ไหม อร่อยเหรอ จริงปะเราไม่อยากเชื่อเลยกันต่อไหม แต่เดี๋ยวก่อน ออสการ์เป็นอะไรไป นายโอเคไหม เอวน่าขยะแขยงจริงๆ ทีน่าแม่จ๋าเธอเป็นอะไรไป โอ้จูลี่ก็ด้วย ออสการ์ลมหายใจของนายมันเกินต้าน อยากรู้จังเลยพวกเธอได้อะไรกันครั้งนี้ใครจะเปิดก่อนล่ะ
Okay.
โอ้ทีน่าโชคดีจัง เธอได้เยลลี่ลูกตาหนึ่งอันเจ๋งมาก แล้วออสการ์ล่ะ โอ้ว้าวนายได้ใหญ่กว่า
Oh, yes?
โอ้โห จูลี่ เธอได้เยลลี่ลูกตามันเริ่มเลยเหมือนตายักษ์นะฮะ ทีน่าอย่าเพิ่งน้อยใจของเธอจะอร่อยที่สุดก็ได้นะ อย่าเพิ่งหัวเราะทีน่าสิ ทีน่าเร็วเข้ารีบกิน พิสูจน์ให้พวกเขาเห็นว่ามันอร่อยที่สุดนะ อะไรอะทีน่าเยลลี่หายไปไหนแล้ว เกิดอะไรขึ้น ต้องช่วยเธอหรือเปล่า โอ้ เธอทำได้ยังไงเนี่ย นักมายากลไม่เผยเคล็ดลับหรอกนะ อืม อร่อยจัง สุดยอดไปเลย น่าเสียดายที่มีแค่นี้เองอะฉันอยากกินมากกว่านี้ บางทีนายอาจจะแบ่งให้ก็ได้นะ แบ่งเหรอ ไม่มีทางหรอก อย่าทำให้ฉันขำดีกว่านะ เธอต้องการอะไร ไม่ต้องขอเลย อย่าเรียกลูกตาเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้นน่ะเธอได้กินของเธอไปแล้ว อ๋อ ใช่แล้ว งั้นก็เอาไปสิ เอาไปเลย ฉันไม่ให้หรอก <laughs> ฮ่านายมันแล้วที่สุดอะไรกัน นายแกล้งฉัน แลบลิ้นใส่ด้วย เอาลูกตามาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย ไม่ เอามานะ เอาคืนมาออสการ์ ดูเหมือนว่ามันจะแบ่งเป็นสองส่วนแล้ว เพื่อนๆระวังด้วยนะ ฉันบอกแล้วมันจะหักเป็นสองส่วน ฉันเหลือแค่ครึ่งเดียวเองอะไม่ยุติธรรมเลยเมื่อกี้ยังเป็นลูกตาที่เจ๋งและใหญ่ที่สุด ออสการ์ไม่ต้องร้องนะฉันคืนให้ก็ได้ อ๋อฉันนึกอะไรได้แล้ว ฉันจะให้ช้อนกับนายเอาไปสิ มีไว้ทำไมเหรอก็กินยำอร่อยๆไงไอ้โง่ จริงด้วยต้องมาลองกัน โอ้โหดูสิมันดูน่าอร่อยมาก อืมอร่อยจังเลย หยุดไม่ได้แล้ว แล้วเยลลี่เป็นยังไงบ้างสุดยอดอร่อยจนแทบกลืนลิ้นตัวเองเลยเนี่ยจูลี่เริ่มได้แล้วในที่สุด อืมอร่อยจังเลยฉันชอบเยลลี่ลูกตามันอร่อยมากๆจะกินให้หมดเดี๋ยวนี้เธอรีบไปหรือเปล่าอะ เพื่อนๆฉันมีปัญหาแล้ว ช่วยฉันด้วยฉันออกไม่ได้ ฮะหน้าเธอกลายเป็นเยลลี่ไปแล้วมันดูตลกดีแต่เดี๋ยวก่อนนะทีน่าจูลี่ติดอยู่ในเยลลี่เราต้องช่วยเธอทีน่ามาร่วมมือกันแล้ว โอ้ไม่นะเยลลี่ของฉันไปไหนไปแล้วฉันยังกินไม่เสร็จเลยกลับมาหาฉัน โอ้มันกลับมาแล้วแต่ตอนนี้มันแหลกเป็นชิ้นๆเลยอะตอนนี้มีตั้งหลายชิ้นแต่ว่าเก็บให้ฉันกินบ้างสิ อะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอโอ้โหเบอร์เกอร์ชิ้นโตๆฉันไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยนะเนี่ยแล้วของคนอื่นๆล่ะ จูเลียเธอได้อะไร โอ้โหเบอร์เกอร์ชิ้นเล็กแบบนี้มองแทบไม่เห็นถ้าไม่มีแว่นตา ครั้งนี้เธอโชคร้ายมากเลยนะสาวน้อย ไม่ยุติธรรมใช่แล้วเล็กจิ๋วเดียวเอง แล้วออสการ์ล่ะ มาดูกัน เป็นเบอร์เกอร์ขนาดธรรมดาก็ดูน่ากินจูลี่เธอเริ่มก่อนนะก็ได้แต่ฉันต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ ฉันมองไม่เห็นเบอร์เกอร์แบบนี้เลยเพราะงั้นต้องเปลี่ยนเป็นลุคนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อย นี่ไงเบอร์เกอร์ของฉันฉันเจอมันแล้ว งั้นก็มาลองกัน อืม ว้าวอร่อยมากแต่ว่าหมดแล้วออสการ์ตอนนี้ตานายโอ้ในที่สุดฉันกำลังหิวมากๆเลยงั้นมาลองกันตั้งใจดูให้ดีๆนะฉันสามารถกินเบอร์เกอร์ได้ในคำเดียว อืมหมดแล้วสุดยอดเลยใช่ไหมเจ๋งไปเลยอ่ะ ฉันศึกษาเรื่องนี้มาตั้งนานโอ้โทษที ฉันมักเป็นแบบนี้หลังจากกินเบอร์เกอร์ ทีน่าเหลือเธอคนเดียวแล้วกับเบอร์เกอร์ชิ้นยักษ์มันใหญ่เกินไปอ่ะแต่จะกินยังไงให้สะดวกที่สุดอ่ะลองกัดตรงนี้แล้วกัน พอได้มาแค่ผักสลัดเท่านั้นอ่ะแล้วจะกินยังไงดีเนี่ยฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วฉันมีส้ม อ๋อฉันมีมีดทีน่าลองหั่นดูสิ ว้าวเป็นความคิดที่สุดยอดมากงั้นก็มาลองกัน อ๋อ ดูเหมือนว่าส้อมกับมีดของพวกเธอเล็กเกินไปสำหรับเจ้ายักษ์นี้คงต้องหั่นอีกนานเราต้องการอะไรที่ทรงพลังมากกว่านั้นมาลองกัน ฉันพยายามเต็มที่แล้วนะ แต่มันไม่ได้ผลนะใครมีความคิดอื่นอีกไหมอะ ฉันได้อะไรเจ๋งๆได้แล้ว ต้องใช้เลื่อยไฟฟ้าของพ่อฉัน พ่อใช้มันตัดไม้ แต่พ่อเคยสอนฉันใช้มันด้วยนะ ตอนนี้มาตัดเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่กันเลย เป็นไงล่ะสมบูรณ์แบบ อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น เพื่อนๆใกล้ได้แล้ว อีกนิดเดียว ในที่สุด แบบนี้แหละ โอ้เพื่อนๆ พวกเธอมีอะไรติดหน้า เออช่างเถอะ มาชิมกันดีกว่า โอ้ว้าว มันมีกลิ่นหอมน่ากิน ต้องการอะไร ขอชิ้นเล็กๆได้ไหม อะไร นายอยากกินเบอร์เกอร์เหรอ ไม่รู้สิ แค่นี้ยังไม่พอสำหรับฉันเลยนะ แต่ฉันให้ผักสลัดนายได้นะ กินให้อร่อยล่ะ ตอนนี้มาลองกันดีกว่า โอ้ยขี้งกอะ มาเลย ว้าว นี่มันอร่อยมากเกินบรรยาย อืม สุดยอด ถ้าพวกเธอได้ลองนะ น่าเสียดายจัง นี่มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ฉันลองกินเบอร์เกอร์สนุกทั้งปีเลยนะเนี่ย โอ้ กินเยอะไปไหม ทีน่าจะกินคนเดียวทั้งหมดเลยเหรอ นี่ไงล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเธอกินอาหารมากเกินไปนะ แต่ไม่เป็นไรเรื่องนี้แก้ไขได้นะ ต้องออกกำลังกาย ขำอะไรกันนะ ฉันอ้วนขึ้นเหรอ อยากรู้จังเลยว่าทีน่าได้อะไร โอ้โห มันคือ Pop It อันเล็ก แล้วออสการ์ล่ะ ทุกคนคงคุ้นเคยกับขนาดนี้ใช่ไหม มันช่วยให้เธอรู้สึกผ่อนคลายเมื่อเล่นมัน ใช่ไหมล่ะออสการ์บอกเราที แล้วจูรี่ได้อะไร เปิดเร็วเข้าตาเธอแล้ว โอ้ว้าว ไม่อยากจะเชื่อเลย เธอสามารถเล่นมันได้ไม่รู้จบ แต่คนแรกเป็นทีน่านะ ก็ได้ งั้นมาลองกัน ฉันมี Pop It ที่เล็กที่สุด แต่นิ้วของฉันมันใหญ่เกินไปด้วยซ้ำเนี่ย ให้ตายเถอะหัวเราะอะไรกันเนี่ย พอกันที ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้ว เราสามารถใช้มือเล็กๆแบบนี้เพื่อเล่น Pop It เล็กๆได้ และก็ยังใช้เกาหัวได้ด้วยอีกนะ ด้วยนิ้วเหล่านี้เราสามารถใช้กดปุ่มได้อย่างแน่นอน เห็นไหมล่ะง่ายมาก น่ารักจัง เธอคิดได้ไง ก็ฉันฉลาดไง ได้ได้ไม่รู้จบเลย เจ๋ง ทีน่าระวังก่อนนี้ได้ไหมอะมือกระเด็นมาแล้วนะ ฉันขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจนะ งั้นก็มาทำอะไรเจ๋งๆกว่านี้ดีกว่า ฉันนึกอะไรเด็ดๆได้แล้ว ฉันสามารถติด Pop It เป็นกิ๊บได้ ตอนนี้ไม่ใช่แค่ของเล่นเท่านั้นนะ คอยดู แค่ติดกาวแล้วก็ติด Pop It ที่กิ๊บแบบนี้ มันจะกลายเป็นกิ๊บติดผมสุดเก๋อีกอันนึง
Yes!
เป็นไงล่ะเจ๋งใช่ไหม ทุกคนว่าไง ฉันชอบมันนะ ฉันรู้ว่าพวกเธอก็ชอบขอบคุณ ในที่สุดก็ถึงตาฉันแล้ว ขอเล่นก่อนสักหน่อย รู้สึกผ่อนคลายจังเลย แต่ว่าฉันมีความคิดดีๆอยู่แล้ว ใช่แล้ว เราสามารถตัด Pop It เป็นเคสสุดใหม่ของโทรศัพท์ของฉันได้ มันต้องออกมาเจ๋งมาก คอยดูนะแค่มีกรรไกรก็ใช้ได้แล้ว อย่าเพิ่งรบกวนสาวๆ เท่านี้ก็เรียบร้อย ตอนนี้เหลือแค่ต้องใส่โทรศัพท์เข้าไป เรียบร้อยเยี่ยมมาก Yes! อย่าแตะต้องมันนะ นี่เป็นผลงานจากไอเดียที่ยอดเยี่ยมของฉันเอง แถมยังกดผ่อนคลายได้ด้วย ทีน่าเข้าใจใช่ไหม ฉันเข้าใจ ให้ตายเถอะทุกคนเป็นของเล่นเจ๋งๆทั้งนั้นเลย แต่ฉันไม่มี ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ใช่แล้วฉันนึกออกแล้วล่ะ เดี๋ยวพวกเธอจะต้องทึ่งแน่นอน นี่จะเป็น life hack สุดเจ๋งของฉัน ฉันต้องการเข็มและก็ด้าย ฉันมีทุกอย่างแล้วด้วย จากนั้นเอาด้ายมาร้อยกับเข็ม เรียบร้อยเยี่ยมมาก จากนั้นเราเย็บด้านตรงข้ามเข้าด้วยกัน นี่มันคืองานของกุลสตรีเท่านั้นนะ รู้ไหม โอ้เจ๋งไปเลย แทนแทน และจากนั้นก็ติดสายรัดที่เก๋ไก๋ วิเศษ เป็นกระเป๋าอินเทนใบใหม่ของฉันเองพร้อมแล้ว อย่านะอย่าจับได้อะไรบ้าง นี่คือพิซซ่าแช่แข็งสำหรับคุณหนูสุดรวยจูลี่ และพิซซ่าของคนรวยฟีบี้ มันก็ดูดีมาก ส่วนพิซซ่าของทีน่า มันดูแพงเป็นล้านเลย สุดยอดกลิ่นหรูหราด้วย ดูเหมือนว่าทีน่าจะไม่ถูกใจสิ่งนี้นะ ทีน่าถ้าเป็นฉันฉันจะไม่โยนแบบนั้นเด็ดขาด และมันอร่อยมาก แต่เธอไม่ลองมันด้วยซ้ำ อะไรกันเนี่ย เปลือกหอยมาอยู่ในพิซซ่าได้ยังไงกัน เออ มันดูไม่เห็นน่ากินเลย น่าขยแยงจริงๆ อะไรกัน ฉันไม่ชอบมันสักนิด ในนี้มีอะไรกินได้บ้างไหมเนี่ย ทุกอย่างไม่มีรสชาติเลย โอ้ ฉันนึกได้แล้ว ฉันต้องการส้อมและก็มีด มันอยู่ในนี้แหละในถุงขยะ ใช่แล้วเจอสักที ฉันสามารถกินได้อย่างคนรวยตอนนี้ อืม ฉันจะกินขอบพิซซ่าอย่างเดียวมันอร่อยที่สุด เพราะที่เหลือมันห่วยมาก นี่มันอร่อยจริงๆ อยากลองไหมล่ะ ไม่เหรอ ฮะ ช่างเถอะ ฉันจะกินให้หมดเลย อืม ครั้งนี้ฉันได้ของที่อร่อยจริงๆ ดีจังเลย โอ้ย น่าขยะแขยงอะ ในที่สุด ตาเธอแล้ว โอ้ฉันรอตั้งนานนะ ฉันจะกินให้หมดเลย มันน่ากินมาก โอ้ฉันไม่ต้องการขอบแล้วล่ะ เพราะฉันไม่ชอบมัน โอ้อะไรเหรอ อยากกินงั้นเหรอ ก็ได้ ถามจริง โอ้พระเจ้า มันก็แค่ขอบพิซซ่านะ ส่วนฉันจะกินพิซซ่าที่เหลือ มันน่ากินแล้วก็อร่อยมากๆ โอ้สุดยอดไปเลย ฉันกินหมดแล้ว ทิ้งทำไม ฉันจะเก็บกล่องพิซซ่าไว้ มันเอาไว้นอนได้ตอนหนาวๆ อ๋อ งั้นตาฉันแล้วใช่ไหมะ โอ้แย่ที่สุด ฉันกินพิซซ่าราคาถูกได้ยังไงเนี่ย แถมแช่แข็งด้วย ฝันร้ายชัดๆเลย
No.
โอ้ย ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว โอ้จริงด้วย เชฟฉันต้องการความช่วยเหลือเดี๋ยวนี้ ทำให้มันอร่อยด้วยนะคะ ฉันจะจ่ายเงินอย่างงามเลย โอ้ เธอมีพ่อครัวส่วนตัวด้วย ก็ใช่แน่นอนอยู่แล้ว เขาคือพ่อบ้านส่วนตัวผู้ช่วย คนทำความสะอาดบ้านและคนทำการบ้านให้ฉัน มาดูกันว่าเขาทำอะไรมาให้ฉัน มันพร้อมแล้วล่ะ โอเค ดูน่ากินขึ้นนิดนึง โอ้ ใช่แล้วล่ะ ใส่ผงทองคำลงไปด้วย ฉันกินได้เท่านั้นแค่ต้องมีสีทอง เอาล่ะ มาลองกัน ฮะ มันก็ดูไม่เลวนะ แต่รสชาติน่าขยะแขยงอยู่ดี คนจนกินเข้าไปได้ยังไงเนี่ย หยุดนะ ฉันจะเป็นคนแรก โอ้มันคือสปาเกตตี้เหรอ ดูธรรมดามาก นี่ทีน่าห้ามกินนะ เอิ่มก็ได้ ฉันจะลองก่อน พาสต้าดูแปลกๆงั้นใช้ส้อมกินขึ้นมา กลิ่นหอมดีนะ แล้วรสชาติล่ะ โอ้ ก็ไม่เลวเลย และฉันมีความคิดเจ๋งๆแล้วด้วย ช่วยเติมซอสมะเขือเทศลงไปในสปาเกตตี้สักหน่อย มันต้องอร่อยขึ้นเป็นล้านเท่าแน่ จูลี่ เธอทำลายความอยากอาหารของฉันนะด้วยหน้าแย่ๆของเธอน่ะ มันอร่อยจะตาย แล้วเข้าหยุดทำหน้าแบบนั้นสักทีนะ ทีน่าหยุดขออาหารได้แล้วด้วย ออกไปนะ มาสำหรับฉันคนเดียว อร่อยจัง เออ น่าขยงอะพวกเธอกินไปได้ยังไงกัน มันดูแย่แล้วรสชาติต้องแย่กว่านั้นแน่ๆแล้วใครต่อล่ะ ทีน่า แล้วเข้า ได้เลย ฉันได้พาสต้าสุดหรูราคาแพง กับอาหารทะเลอีกแล้วอ่ะน่าขยะแขยงอ่ะ ไม่นะ ฉันไม่ชอบอ่ะ จูลี่กินไปได้ยังไงกันเนี่ยพวกนี้เนี่ย ฉันอยากได้พาสต้าของเธอจริงๆล่ะ ไม่หรอก็ได้มาดูกันว่าเป็นฝันร้ายแบบไหนกัน มันคืออะไรอ่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเหรอฝันร้ายชัดๆ ฉันไม่อยากกินแบบนี้เลยอะฉันไม่เคยกินมาก่อนในชีวิต โอ้ยพอทำอะไรเนี่ยทำไมทำหน้าแบบนั้น มันคือผลงานชิ้นเอกของการทำอาหารนะ โอ้ไม่นะ ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ฉันจะจ่ายเธอ นี่มาเปลี่ยนกันไหมทีน่า โอ้แน่นอนฉันเห็นด้วย ใช่แล้วฉันไม่ได้กินบะหมี่สุดโปรดมานานแล้วล่ะ งั้นก็ตกลงใช่ไหม เอามาให้หน่อยสิ โอ้เยี่ยมเลย ตอนนี้ฉันจะได้กินพาสต้ากับอาหารทะเล มันอร่อยเกินบรรยายยายคนจนเอ้ยกินเหมือนหมาป่าที่หิวโหยเลย แล้วนี่คืออะไรเงินเหรอ ใครต้องการมันกันแน่ เอามาเช็ดมือดีกว่า เสร็จแล้ว อะไรอ่ะเงินเหรอ ไม่มีใครต้องการงั้นฉันจะเก็บมันไว้เองแล้วกันนะ ฉันจะไปซื้อกระเป๋าแล้วก็รองเท้าด้วย อยากรู้จังเลยว่าฉันได้อะไร เฮ้ยนี่เรากันเล่นหรือไง ฮะคนธรรมดากินได้ยังไงมันคืออะไรเนี่ย ต้องกินยังไงล่ะ เอามาให้ฉันสิเดี๋ยวทำให้ดู มันคือกาแฟสำเร็จรูปนะแค่แกะซองแบบนี้แล้วก็เทลงในน้ำ แล้วก็ใส่ปากนิดหน่อยฮะ มันอร่อยมากจากนั้นผสมให้เข้ากันแล้วก็ดื่มได้ ดูสิว่าฉันดูสง่าแค่ไหนนี่คือเครื่องดื่มของเทพเจ้าล่ะ ฟีบี้ส่งให้เธอหน่อยสิ เครื่องดื่มของเทพเจ้างั้นเหรอ กลิ่นมันแย่มากนี่มันฝันร้ายชัดๆเลย รสชาติก็แย่จริงๆฉันไม่เคยลองอะไรแบบนี้มาก่อนจะไม่กินอีกแล้ว เธอเป็นใครถึงมาบังคับฉันเนี่ย เราก็ได้จะลองอีกสักหน่อยแต่รู้อะไรไหมเฮ้ นั่นคือดาราฮอลลีวูดดิ โอ้ฉันเห็นไปแล้วดีจังไม่มีใครเห็นนะ อ๋อใช่ฉันดื่มหมดแล้วล่ะตาใครล่ะฟีบี้กินแล้วเข้า ฉันพร้อมอยู่แล้ว แล้วมันคือกาแฟสตาร์บัคส์เจ๋งไปเลยมาลองกัน สุดยอดอร่อยมากๆฉันรักกาแฟแก้วนี้ อืมอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ว่าฉันจะลองข้างในด้วย อืมฉันชอบจัง ทีน่ามองอะไรอะเธอทำให้ฉันไม่อยากกินอาหารจริงๆนะอยู่สักทีเถอะเปิดฝาได้แล้ว ได้เลยด้วยความยินดี โอ้โหเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาจัง แต่ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิตต้องใช้ยังไงล่ะ เอามาส่องน้ำมูกพอดีเลย เอ้ยน่าขยะแขยงอะ ทำไมต้องโมโหขนาดนั้นด้วย โอ้ช็อกโกแลต ฉันชอบช็อกโกแลตนะ มันอร่อยมากๆแล้วมีอะไรอีกนะ ขวดอะไรเนี่ย มันเขียนว่าอบเชยเออ แย่ที่สุดเลยฉันจะไม่ยุ่งกับมันอีกแล้วอะ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมโอ้กาแฟมันสีทองด้วยเจ๋งใช่ไหมฮะทีหน้าฟันของเธอก็เป็นสีทองทุกซี่เลยมันดูแพงเป็นล้านอะ ฉันหวังว่าเธอจะประทับใจกาแฟแสนแพงแก้วนี้นะแต่เธอไม่ควรทำแบบนั้นเลยลูกค้ารวยๆไม่ถ่มน้ำลายในร้านอาหารนะเธอต้องดื่มสิ ดีขึ้นเยอะ งั้นไปต่อกันเลย และครั้งนี้พวกเธอได้อะไรกัน โอ้เจ๋งไปเลยมันคือเบอร์เกอร์ ครั้งนี้ฟีบี้โชคไม่ดีเท่าไหร่เบอร์เกอร์ของเธอถูกสุดๆแต่ทีน่าได้เบอร์เกอร์ราคาแพงและมันก็ดูน่าทึ่งมาก ในที่สุดคุณหนูจูลี่ของเราก็ได้อาหารที่เหมาะสมกับเธอแล้วมันคือเบอร์เกอร์สีทอง แต่ว่าทีน่าไม่รอคนอื่นเลยเธอเริ่มแล้วล่ะ เอ้ยน่าขยะแขยงอะ อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะชุดฉันเปื้อนหมดแล้วเห็นไหม โอ้แม่จ๋าเธอเป็นสัตว์หรือยังไงกันเนี่ย ไม่มีมารยาทเลยสักนิด ฟีบี้กินเบอร์เกอร์ของเธอได้แล้วนะ
Oh my.
อ๋อด้วยความยินดีฉันหิวมากแต่ข้างในไม่มีอะไรเลยอะ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแน่นอนฉันมีซอสด้วย เพิ่มลงไปในเบอร์เกอร์เลยมันจะได้อร่อยยิ่งขึ้น
ยิ่งเยอะก็ยิ่งอร่อยนะ เจ๋งมาก เอาล่ะมาลองกัน อืม สุดยอด อร่อยขึ้นเป็นล้านเท่า เฮ้ย เธอกินเข้าไปได้ยังไงกัน นี่มันไร้วัฒนธรรมสุดๆ ฉันต้องลืมเรื่องนี้ด่วน เธอต้องการอะไร อ๋อ ตาฉันแล้ว ในที่สุด ฉันหิวพอดี ฉันต้องการความช่วยเหลือ เอาถุงมือมาให้ฉัน แบบทองคำนะ ในที่สุดออกไปได้แล้ว ต้องการอะไรเงินเหรอ ก็ได้เอาไปสิ นายอยากได้เท่าไหร่กัน ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ เอาไปหนึ่งดอลลาร์ก็พอ เอาไปจากที่นี่ซะ ได้เวลาที่ฉันต้องกินอาหารแล้ว เบอร์เกอร์อันนี้ดูน่าอร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อ ฉันไม่อยากให้มือเลอะด้วย เอาล่ะ ฉันมีถุงมือสีทองแล้ว และมันน่ากินมาก โอ้ สุดยอดไปเลย ว้าว